ยินดีที่ได้เจออีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณบอดี้
เป็นผู้หญิงทำไมกลับดึกๆอย่างนี้ฮะ หนูเพิ่งมาเรียนพิเศษแถวนี้ค่ะ แล้วก็ หาอะไรตัวเองไม่เจอ เดี๋ยวพี่ช่วยหา มา
ให้เรื่องราวที่ใครพูดกัน
ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน
หนูชื่อไอล่า
เธอเป็นใคร
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย
ตะวันค่ะ
ราวกับเธอจึงดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย
และนี่คือกฎทั้งหมด ที่คุณไอล่าต้องทำตามค่ะ
แปลกใช่ไหม คนที่เรา
ข้อสุดท้าย
เค ยไว้ใจ
ห้ามอยู่ห่างจากคุณบริการดเกินระดับสายตาค่ะ
ระดับสายตานี่มันแค่ไหนนะคะ
สิ่งที่เธอเป็น
แค่นี้
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉั
หรือว่าแค่นี้
นไม่รู้เธอมาแบบไหน
หรือว่าแค่นี้
เธอจะดีหรือเธอจะร้าย
เห็นไอร่าอยู่ในสายตาบ้างหรือยังคะ
ฉันยังไม่เข้าใจ
หรือว่าต้องใกล้
ว่าใจที่จริงของเธอต้องการอย่างไร
ชัดเลยค่ะ
บอกฉันสักทีได้
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พี่ตะวันมาเริ่มงานได้เลยนะคะ
รักหรือเธอ
อ่านให้ครบด้วยนะคะ คุณไอร่า
อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ฟัง ความเป็นจริง ที่ออกมา จากหัวใจ สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็
มา
ฉันยังไม่เข้าใจ
พี่ช่วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรให้พี่ช่วยเอง
หนูแกะเองไม่เป็นไร
ใจที่จริง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูแกะเองจริงๆไม่เป็นไร
เธอต้องการ บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
อุ๊ย แป้งหนูหกได้ยังไง เป็นบอดี้การ์ดไม่ใช่หรอ
หยุดเลยนะ
เธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีห เธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้